ต่อเนื่องจากวันก่อนค่ะ ที่พี่มาซื้อตั๋ว มาซื้อตั๋วที่จะไปกรุงเทพค่ะ <laughs> นะคะวันนี้เป็นวันเดินทาง เดี๋ยวจะสลับกล้องนะ ข้างหน้านี้ค่ะ ชุมทางทุ่งสง กระเป๋าอะไรหิ้วมาแล้ว วางไว้ตรงนู้น ต้องเดินทางคืนนี้ค่ะ เขาให้ระวังรถไฟทุกคน ไปทางซ้ายกรุงเทพ ไปทางขวาสุไหงโกลก แต่ตรงนี้คือชุมทางทุ่งสงนะคะ นั่งรอค่ะ รอรอรอ มาเร็ว มาเร็วไปหน่อย ตอนนี้อันนี้เป็นขบวนของกรุงเทพหาดใหญ่ค่ะทุกคน กรุงเทพหาดใหญ่ค่ะ ต้องรอคันนี้ไปก็หลังจากนั้นเป็นของ ที่พี่จองนะคะ ขบวนนี้เป็นขบวนที่สามสิบสองแต่ตัวพี่ ขบวนที่สามสิบแปดนะคะแปดออกจากนี้สามสามทุ่ม ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งค่ะทุกคนสองทุ่มครึ่ง รถมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ
ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสง
สิบเอ็ดค่ะ อ๋อ เกือบที่สุดท้ายเลยอ่ะทุกคน อ่า ทุกคนขึ้นมาอยู่บนรถไฟแล้ว เอ่อ พี่ตีตั๋วตั้งแต่ต้นเดือน แต่ว่ามาได้เที่ยวนี้เที่ยว อะไร ขบวนที่สามแปดเนี่ยได้ อ่า ชั้นสองเอ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นที่นอนนะคะทุกคน เป็นที่นอนดูหอบของมาพลุงพลัง เดี๋ยวค่อยทยอยส่งกลับทีละนิดทีละนิด <laughs> โอเคค่ะทุกคน อยู่บนรถไฟค่ะ อยู่บนรถไฟค่ะทุกคน นอนค่ะ เดี๋ยวให้ดู พี่นอนอยู่ชั้น ชั้นบน ชั้นล่างให้ลูกนอน เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ